ลงแป๊บเดียวเอง
เออ นี่เราต้องยิง เราต้องดันขึ้นไปเหมือนจุดพลุอะเวลายิงจุดพลุแต่ว่าสะบัดเป็นสามแต้ม สะบัดเบาๆ เห็นไหม เรามันจะออกแรงน้อยอะเราดันขึ้นอย่างเงี้ย เราดันขึ้นแบบเนี้ย แต่ปกติอะที่โค้ชรู้แล้ว เรากับก้าเวลาจะกระโดดอะเราชอบกระโดดแบบเนี้ย ชอบกระโดดแบบอย่างเงี้ย แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า มันไม่แรงส่งมันแบบ แรงขาไปทางนี้ แรงตัวไปทางนี้ แรงแขนไปทางนี้มันก็เลยแบบไม่ได้บวกหนึ่งไม่ได้บวกสองไม่ได้บวกสามไงนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องส่งขึ้นมาเหมือนกระโดดขึ้นตรงๆ สองก็ผลักขึ้นตรงๆ ส่งแรงขึ้นมา แล้วก็สะบัด เออ กระโดดขึ้นไปแล้วก็ส่งต่อ jump shoot กระโดดขึ้นไปแล้วก็ส่งต่อ เออ นั่นแหละ ดี ดี นี่เห็นป่ะ เห็นป่ะยิงสูงๆ เออ เห็นป่ะแม่น ดี